สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ BB ก็จะมาอัปเดตข่าวสารของน้องๆวง INTO1 เหมือนเช่นเดิมค่ะ และเนื่องจากว่าวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมานี้นะคะ 1 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันชาติของประเทศจีนค่ะ ซึ่งก็เป็นวันที่รำลึกถึงเหตุการณ์ที่ประธานาธิบดีเหมาเจ๋อตงประกาศจัดตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีนที่จัตุรัสเทียนอันเหมินเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2492 นะคะ วันชาติจีนนะคะ ถือเป็นวันหยุดสำคัญอันดับ 2 ของประเทศจีน รองจากวันตรุษจีนค่ะ และเป็นวันหยุดที่มีความยาวถึง 7 วันเลยทีเดียวค่ะทุกคน ทาง Official นะคะ จึงมาอัพรูปพร้อมแคปชั่นว่า วันเกิดในยุคที่รุ่งโรจน์ ขออวยพรให้มาตุภูมิ หวนคิดถึงอดีต รำลึกถึงวีรบุรุษ วีรบุรุษของประชาชน การกระทำอันรุ่งโรจน์ จิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่จะถูกสืบทอดและคงอยู่ชั่วนิรันดร์นะคะ และน้องๆวง INTO1 นะคะ ก็มาโพสต์ข้อความเกี่ยวกับวันชาติจีน เรามาดูกันดีกว่าว่าน้องๆโพสต์ว่าอะไรบ้างนะคะ น้อง Liuyu นะคะ ก็มาโพสต์รูปแคปชั่นว่า ขอให้มาตุภูมิที่ยิ่งใหญ่นี้เจริญรุ่งเรือง ประเทศสงบสุข ประชาชนมีความสุข วันเกิดในยุคที่รุ่งโรจน์ รักชนชาติจีนของผมนะคะ ส่วนน้อง Jiayuan ก็มาอัพรูปวิวแคปชั่นว่า ทัศนียภาพของแผ่นดินเกิดนั้น งดงามเหลือเกิน ขอให้มาตุภูมิเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ประเทศสงบสุข ประชาชนมีความสุขค่ะ ส่วนน้องเคอหยี่นะคะ ก็มาอัพรูปแคปชั่นว่า พื้นแผ่นดินอันงดงาม ประเทศสงบสุข ประชาชนมีความสุขนะคะ ต่อไปน้อง AK นะคะ ก็มาอัพรูปเดียวกับน้องเคอหยี่เลย แคปชั่นว่า มาตุภูมิให้ผมมาเยอะมาก รู้สึกขอบคุณมาตุภูมิโดยตลอด คิดมาตลอดว่าจะต้องตอบแทนแผ่นดินเกิดนะคะ ต่อไปน้อง Linmo นะคะ ก็มาอัพรูปแคปชั่นว่า ขอให้มาตุภูมิที่ยิ่งใหญ่นี้เจริญรุ่งเรือง ประเทศสงบสุข ประชาชนมีความสุขนะคะ ต่อไปนะคะ น้อง Boyuan ก็มาอัพรูปพร้อมแคปชั่นว่า เจริญรุ่งเรืองตลอดไป ประเทศสงบสุข ประชาชนมีความสุข นำพวกเราก้าวเดินไปข้างหน้านะคะ ส่วนน้องๆชาวต่างชาติก็มาอัปเดตกันเหมือนกันนะคะ เริ่มต้นที่น้อง Nine เลยนะคะ น้อง Nine ก็มาอัพรูปวิวแคปชั่นว่า งดงามมากเลยครับ หวังว่าในอนาคตจะได้เห็นทัศนียภาพที่งดงามแบบนี้อีก สุขสันต์วันหยุดครับทุกคน น้อง Patrick นะคะก็มาอัพคลิปแคปชั่นว่า นี่คืออาหารจีน สวัสดีตอนเย็นครับ ได้ยินมาว่าเวลาฉลองวันเกิดในจีนจะต้องกินหมี่ซั่ว เย็นวันนี้ผมเลยกินหมี่จ๋าเจี้ยง สูตรปักกิ่งโบราณ สุขสันต์วันเกิดประเทศจีนนะคะ ต่อไปนะคะน้อง Santa ก็มาอัพรูปพร้อมแคปชั่นว่า อยู่ประเทศจีนมา 10 เดือน ช่วงเวลานี้ทำให้ชีวิตของผมเปลี่ยนแปลงไปมากมาย ทั้งให้โอกาสความสุขและชีวิตใหม่กับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันหยุดนะครับ และคนสุดท้ายนะคะน้อง Mika ก็มาอัพรูปของน้องแคปชั่นว่า ผมกินของอร่อยเยอะมากที่ประเทศจีนมีความสุขมากเลยครับ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดที่น้องๆมาอัปเดตในวันชาติจีนนะคะ เดี๋ยวเรื่องงานต่างๆของน้องๆ BB จะมาอัปเดตในคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ BB ด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย